สวัสดีครับ ลูกค้า ทุกท่านนะครับวันนี้มีโอกาสได้มาดูงานลูกค้า ติดต่อไว้นะครับก็เดี๋ยวมาดูปัญหา ในส่วนของงานนะครับที่มันเป็นปัญหาก็คือการรั่วซึมลงไปด้านล่าง ลูกค้าดูนะครับจะมาเล่าว่าปัญหาแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดลูกค้าให้ช่างเขามาทำการแก้ไข จริงๆแล้วบ้านลูกค้าเขา renovate นะครับ renovate ลูกค้าไม่ได้ติดใจเรื่องของการ renovate หรอกแต่ว่าปัญหาของมันคือการรั่วซึมเดี๋ยวผมมาดูนะครับดูกัน ลูกค้า renovate นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับห้องน้ำประมาณ5ตารางเมตร สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือพื้น อันนี้เรามาดูกันว่าพื้นมันเกิดปัญหาอะไรณปัจจุบันนี้นะครับมีการปูทับ มากกว่า3ครั้งนะครับจากชั้นที่1ช่างเขาบอกว่ามันมีการรั่วซึมลูกค้าบอกมีการรั่วซึมช่างก็วิเคราะห์นะครับปัญหาลูกค้าดูนะครับทุกท่านดูนะครับ พื้นชั้นบนนะครับตรงนี้ ปูทับเมื่อยังไม่ถึงเดือนนะครับ อันนี้พื้นชั้นล่างนะครับปูทับเมื่อคราวที่ลูกค้าซื้อมาแล้วรีโนเวทนะครับสาเหตุที่มันเกิดการรั่วซึมลูกค้ามองไปที่ท่อด้านล่างลูกค้าเห็นไหมครับ ท่อตัวนี้นะครับ คือท่อน้ำทิ้งที่ผ่าพื้นขึ้นมาด้านบน เนี่ย มันมีการเปิดอ้าออกนะครับเนื่องจาก เขาไม่ได้เท ตัวปูนกอดรัดไว้ แล้วปรับ บังคับให้น้ำไหลลงท่อเพราะนั้น 100% นะครับ น้ำพอมันไหลลงที่ floor drain เนี่ยมันก็จะไหลลงตรงเนี้ย มันไหลลงท่อส่วนหนึ่งนะครับ 90% แต่อีก 10% นะมันจะ leak ออกไปด้านข้างตรงนี้เพราะตรงเนี้ย มันเป็นลักษณะของท่อที่ผ่าขึ้นมาจากพื้น ทั้งสองข้าง นะครับนี่คือการปูทับแบบนี้นะครับ จริงๆแล้วฝาก ลูกค้าฝากเจ้าของบ้านนะครับเวลาที่ช่างเข้ามาทำงานนะครับก็ต้องดูนะครับว่า ลักษณะแบบเนี้ยคือมันไม่จบหรอกครับ มันไม่จบฝากลูกค้านะครับ ช่วยดูนะครับผมแล้วก็วิเคราะห์ ร่วมกันนะครับกับช่างนะครับเพราะว่าบางทีมันเสียเวลานะครับเสียเวลาลูกค้านั่นแหละนะครับผมขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามนะครับผมขอบคุณครับ